วันนี้จะมาเมาส์มอยเรื่องขนขนกำจัดขนด้วยวิธีไหนดีวิธีไหนเลิศที่สุด วันนี้แอมจะมาพูดถึงในเรื่องของหลักการและประสบการณ์จริง กด save คลิปนี้ไว้แล้วไปดูกันได้เลย คือขนของเราเนี่ยจริงๆแล้วเขาจะมีวงจรการเจริญเติบโตถึง สาม ระยะด้วยกัน ตอนขนขึ้นอ่อนๆเนี่ยก็จะเรียกว่า anagen พอขนเริ่มจะเสื่อมสภาพเนี่ยก็จะเรียกว่า catagen และสุดท้ายเนี่ยเรียก telogen ก็จะเป็นระยะที่ขนใหม่กำลังจะมา ซึ่งส่วนที่สำคัญในการงอกขนใหม่ขึ้นมาเนี่ยจะเรียกว่ารากขน ตรงนี้ก็จะมีทั้งเนื้อเยื่อสเต็มเซลล์ต่างๆนะคะในการที่จะผลิตเส้นขนใหม่ขึ้นมา วิธีการกำจัดขนเนี่ยแบ่งได้เป็น สอง แบบใหญ่ๆ ถ้าเรากำจัดส่วนที่อยู่เหนือผิวหนังขึ้นไปเนี่ยจะเรียกว่า depilation ค่ะยกตัวอย่างเช่นการโกนหรือว่าการใช้สารเคมีเป็นต้น ข้อเสียก็คือเราไม่ได้กำจัดที่ต้นตอของมันเนาะแค่ผิวๆเอง เพราะฉะนั้นระยะเวลาที่ขนขึ้นซ้ำเนี่ยมันก็จะขึ้นได้ไวนะคะ หลักวันได้เลย แต่ถ้าเราจะกำจัดทั้งหมดรวมถึงรากขนที่อยู่ใต้ผิวหนังด้วยเนี่ยเขาก็จะเรียกว่า epilation ค่ะ ซึ่งข้อดีเลยคือในเมื่อเรากำจัดตรงต้นตอแล้วเนาะเวลาที่ขนจะขึ้นซ้ำเนี่ยมันจะนานกว่าแบบแรกนั่นเอง เช่นการแว็กซ์การถอนหรือว่าการใช้เลเซอร์นั่นเอง แต่ถ้าอยากกำจัดขนแบบแทบไม่งอกใหม่เลย แล้วก็ไม่อยากมีปัญหาพวกขนคุดหนังไก่เนี่ยก็ต้องไปทางเลเซอร์เลย หลักการของเลเซอร์เนี่ยเขาจะใช้พลังงานคลื่นแสงที่มีความยาวคลื่นเฉพาะในการส่งไปทำลายรากขนโดยตรง ซึ่งตรงนั้นเนี่ยก็จะมีทั้งสเต็มเซลล์มีเม็ดสีเมลานิน พอโดนความร้อนขึ้นมาปุ๊บก็จะทำให้ไม่สามารถผลิตขนใหม่ได้ ส่วนตัวที่แอมทำและคิดว่า work มากก็คือ YAG YAG เนี่ยเขาจะเป็นเลเซอร์ชนิดหนึ่งนะคะ ซึ่งลงไปถึงรากขนจริงๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยขนก็จะขึ้นช้าลงเรื่อยๆ แล้วโอกาสเกิดปัญหาผิวไหม้อะไรเงี้ยคือน้อยมาก
ล่าสุดแอมไปเลเซอร์ YAG ที่ THE KLINIQUE มาค่ะ บอกเลยว่าชิลมาก แทบไม่เจ็บเลยทุกคน สาเหตุที่เลือกไปที่ THE KLINIQUE นะคะ เพราะว่าเครื่องเขาเป็นเครื่องแท้จากอเมริกา เชื่อถือได้ปลอดภัยผ่าน
กา
ยู เอส เอฟ ดี เอ ก็จะไม่ทำให้ผิวไหม้แล้วก็ระคายเคืองน้อยค่ะ ขั้นตอนแรกเริ่มจากการโกนขนก่อน
ค่ะ
จากนั้นคุณหมอก็จะทำการเลเซอร์เลย แล้วเขาก็จะมีการเป่าลมเย็นช่วยด้วย บอกตรงนี้เลยว่าไม่เจ็บเลยทุกคนมันชิลมาก และที่ไม่เจ็บเนี่ยเป็นเพราะว่าเครื่องรุ่นใหม่เนี่ยพลังงานจะเสถียรมากขึ้นนะคะ เพราะงั้นเนี่ยเราไม่จำเป็นจะต้องปรับพลังงานเยอะๆขนก็หลุดแล้ว
คะ
ตรงนี้ก็จะช่วยลดความเสี่ยงผิวเบลอได้ด้วยค่ะ แป๊บเดียวก็เสร็จแล้วทุกคน หลังจากนั้นคุณหมอก็จะมาให้คำแนะนำถึงวิธีการดูแลหลังจากทำเลเซอร์นะคะ และแนะนำทำซ้ำระยะห่างทุก
คะ
สองถึงสี่ อาทิตย์จำนวน
ทิศ
ห้าถึงแปด ครั้งขึ้นไปก็จะเห็นผลชัดค่ะ และขั้นตอนสุดท้ายคือการทามอยเจอไรเซอร์ค่ะหลังจากทำเนี่ยขนหลุดจริงนะคะ
ค่ะ
แล้วรู้สึกว่าผิวมันเนียนขึ้นกระชับขึ้นด้วยค่ะส่วนตัวเนี่ยชอบ
ค่ะ
YAG มากกว่าการถอนขนหรือการแว็กซ์คิดว่า YAG เนี่ยคุ้มค่ามากนอกจากนี้ข้อดีของเครื่อง
มาก
YAG นะคะ ยังทำให้ผิวเรียบเนียนขึ้นค่ะ เพราะมีการกำจัดเม็ดสีส่วนเกินได้ด้วย กระตุ้นคอลลาเจนให้ผิวเรียบเนียนและไม่ต้องใช้เจลที่อาจทำให้เกิดการติดเชื้อทางผิวหนังได้
ค่ะ
เป็นวิธีที่ปลอดภัยและได้ประโยชน์ทั้งเรื่องของความเรียบเนียน
กระจ่าง
ใสและขนขึ้นช้าลงเรื่อยๆ ใครที่สนใจวิธีเลเซอร์
ค่ะ
YAG ก็แนะนำเครื่องแท้ผ่านมาตรฐานเท่านั้นนะคะ สามารถทักไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เพจ THE KLINIQUE ได้เลยค่ะ